ขอให้เป็นกำลังใจ
คนจนจน
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งผู้ชมครับ
รักง่า ย ใจ
ให้กับเพลงน้องซันน้องมิวเขมจิรา
จริง ก็แม่ ยอดหญิง
ชะ
อย่านิ่ง ดูได้
น่ารัก
คนดีๆแม้ไม่มี อะไร ถ้ารักจริงจากใจ ก็จะได้ รักไปขอ
ทำอย่างไร สันจะได้ เกี่ยวดอกเพราะสันไม่มีเทคอ ใจน้อง ส่งมา
ไม่เชื่อ
ยามเราจนต้องดื้อร้นสอหา แล้วสะสมเงินตรา
หยุดหยุด หยุด แม่หลับ
รู้
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
ตัวรักมันชีวาปรารถนารักยังยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่กลางคืน
จะเป็นไรไหมถ้าใจเรากลมกลื
ถ้ารักแท้ยังยืนน้องไม่เป็นอื่นดอกนา
น
จะรักอยู่คนเดียวไม่และเลี้ยวหญิงอื่นใด
ตัวรักนานไปก็พี่ชายจะเบื่อระ
อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ยมองตา
อย่าทำ
งงไม่งง
น้องรู้
ขอจงพิษฟังข้าก่อนวันวิวาเธอ
พี่โกหกนะ
โกหกอะไรก็นั่งผิดเอง
ส่วนความน่ารักท่านผู้ชมที่เคารพครับ
หมุนเลย
น้องซันไมค์ทองคำน้องหมิว เขมจิรา ดาวตลกผมตกปกไหลยงยุทธลูกหยี เห็นน้องกระต่ายใครมา
มารักคนจนจนหลีกไม่พ้นคนนินทา
ก็รักมันที่ว่าปรารถนารักยังยืน
เจ้านอนห้องแอร์พี่นอนแค่ ค้างคืน
จะเป็นไรไหมถ้าใจเรากลมกลื
ถ้ารักแท้ยั่งยืนที่ไม่เป็นอื่น
น
ทางนี้
ดอกนา คนเดียวไม่ละเลี้ยวหญิงอื่นใด
ตัวรักนานไปก็พี่ชายจะเบื่อระ
อย่าหวั่นไปเลยน้องเอ๋ยมองตา
อย่าทำเจ้าชู้ ไม่รู้เจต
ขอ คืนนี้จงจุมพีสักคราก่อนวันวิวาห์ ลาให้สุด ก่อนวันวิวาห์
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณบ้านน้องเหมียวด้วยนะคะบ้าน
ขอบคุณนะคะ
ปูด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากมาแต่เช้าเลย
อุ้ย ตกใจเลยก่อน
เวลาเมาแล้วไปติดผิด
ไม่รู้ว่า
ไม่เมานะแต่เต้นตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ
กูไม่
คือถ้าลิเกเลิกนี่คนนี้คนเดียวที่จะไม่นอนนะต้องต่อเดี๋ยวขาด
โอ้โห
กูไม่รู้กูถ้ากูไม่ได้
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
กูก็ไม่เลิก กูไม่เลิกเพราะ
ก่อนวันวิวาห์ วิวาห์
เอาอันนี้เก็บไว้
วิวาห์อ่ะ แหมมาจุกน่ารักนะ
อย่าไปแซวเขาเดี๋ยวเขาออกจากบ้านแล้วไปแดนอีกแล้ว
คือเธอคือตัวตึงน่ารักเลยเอาเนี้ย ก่อนวันวิวาห์ เออ